สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นี่เฮามีบักขาม เฮาสิมาเฮ็ดพริกบักขาม ตำแซ่บๆ เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ กินคาต้นเลยพี่น้อง สดๆ เลย ไปเฮาลุยเลย ตำบักพริกเลยเฮาอะ มาพี่น้อง ใส่บักพริก บ่ต้องเอาขวดออกเลยพี่น้อง ใส่เลย เฮ้ย ใส่เลย ตำมาเนี่ย อุ้ย หอมหุยหุยพี่น้อง ตำเลย ใส่กระเทียมนำพี่น้อง กระเทียม ใส่เลย นี่ โอ้ย พี่น้อง พุ่นน่ะ ใส่น้ำตาล ไปใส่นะพี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่เลย ใส่หลายๆ พี่น้อง ให้มันเหนียวๆ เวลาคุยพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือเก่า ผงนัว เอ้ย ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก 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 ใส่เลย โอ้ย คนมาหน่อยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู พุ่นน่ะ น่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ เทเลย บัดนี้ เทเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักกว่าหยังอีก พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่นน่ะ เอ้ย ลุยเลย บักขามเฮา สดๆ พี่น้อง ลุยเลย ต้องว่าไง คุยคำยังไง อ้าย อ้าย แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ต่อพี่น้อง พริกคำยังไง พริกคำยังไงเลยเนาะ มีแฮงวะพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มกะแซ่บ คุยเลย คุยคำยังไง คุยคำยังไง พี่น้อง สะอ่อน สดๆเลย จากต้นเลย คุยพี่น้อง คุยเลย ถามว่าส้มบ่ มาก <laughs> แต่กะแซ่บพี่น้อง ได้แฮง แซ่บแซ่บ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บอ่ะ ไง คำใหญ่พี่น้อง แซ่บอ่ะพี่น้อง ยามไหนแซ่บยามนั้น พี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเนี่ยครับ แซ่บอีหลี อย่างไร ลุยเลย คำนี้ไง ฝากด้วยเด้อพี่น้อง ช่องเฮา ง่ายๆ สไตล์บ้านทุ่ง ให้กิน เฮ็ดกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์นำเด้อพี่น้อง เฮาสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ